รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ว้าวค่ะอุ๊ยคุณผู้ชมคะแต่ไอว้าวคนเดียวไม่ได้ค่ะพี่จอยค่ะตื่นได้แล้วค่ะฟ้าขึ้นจนมันจะตกอีกรอบแล้วค่ะพี่จอยทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมว้าวมากค่ะแต่ว่า เพิ่งตื่นนอนแป๊บนึงนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราว้าวให้คุณผู้ชมดูก่อน
สงสัยใช่ไหมว่าตอนนี้พี่จอยกับพี่ไอซ์อยู่ที่ไหนกันเดี๋ยวก่อนอื่นขอพี่จอยว้าวส่วนตัวไปล้างหน้าแปรงฟันหาอะไรกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูนะคะหลังจากพี่จอยสวยกว่านี้แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูค่ะว่าที่นี่มีกิจกรรมแล้วก็ส่วนตรงไหนที่น่าติดตามตามกันมาเลยค่ะ พี่จอยคะหลังจากที่พี่จอยอิ่มท้องแล้วเดี๋ยวพี่ไอซ์พาพี่จอยไปอาบน้ำด้านในดีกว่าค่ะอีกที่พี่จอยที่ไม่รู้ว่าข้างในจะสวยแบบธรรมชาติหรือเปล่า
ว่าไงคะพี่ไอซ์ แล้วเมื่อคืนก็ไม่บอกหลอกล่อเราไปนอนเต็นท์
เอาอยากให้ชิดธรรมชาติได้ยินเสียงน้ำข้างหลังสัมผัสมีเสียงนกเสียงจิ้งหรีดเดี๋ยวตามไปดีกว่าไหมคะ
ไม่โอเคเลย งั้นเข้าไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวจอยพาพี่ไอมาว้าวว้าวว้าวตรงนี้เลยดีกว่าว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างหลังจากที่เรานอนเต็นท์มาทั้งคืนแล้ว
แต่ก่อนที่จะเข้าไป
ขออีกตื่นได้ไหม
ไม่เอาค่ะพี่จอย เดี๋ยวยังไงพี่ไอซ์จะพาพี่จอยไปเที่ยวค่ะงานว่าวนานาชาติที่ค่ายพระราม6นี่เองแล้วพี่จอยมีอะไรเด็ดๆไหมคะ
มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมจอยจัดให้จัดเต็มกันไปเลย
ไอ้เกริ่นมาสักนิดก็ได้ค่ะที่ไหน
นี่เลยสำหรับบ้านไร่ปีดาค่ะเดี๋ยวจะพาทัวร์ทั้งหมดเลยว่าตรงนี้มัน
ป่าละอูใช่ไหมคะ
ถูกต้องว่ามีอะไรบ้างแล้วจะรู้ว่า wow Amazing เป็นยังไงเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกับนอนอีกสักตื่นแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอ
Amazing เป็นยังไง งั้นเดี๋ยว bye bye ก่อนนะคะ
ช่วง Wow on Tour
คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะซุ้มแรกของงานนะคะ ประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่จอยเป็นคนแนะนำดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของหน้างานว่าวนะคะว่าวนานาชาติซึ่งจะมีบอกประวัติต่างๆ มากมายเลยว่าภาคอะไรมีว่าวอะไรตัวไหนยังไง เดี๋ยวเราไปตามดูในส่วนของส่วนต่างๆของงานกันดีกว่า แล้วก็ไปดูซุ้มกันว่าซุ้มต่างๆเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นบ้าง
ตามไปดูเลยค่ะ ตามเลยค่ะ
การเล่นว่าวนับเป็นหนึ่งในศิลปะการละเล่นพื้นบ้านที่แนบแน่นอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนในผืนแผ่นดินไทยมาช้านาน ดังปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อันแสดงให้เห็นถึงรากเหง้าความเป็นมาของภูมิปัญญา ซึ่งนำมาสู่การรังสรรค์ศิลปะการละเล่นกับสายลม สืบทอดต่อกันมาจนทุกวันนี้ มรดกแห่งศิลปะการละเล่นว่าวแต่ครั้งบรรพบุรุษของไทย ได้สืบทอดต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์และเฟื่องฟูขึ้นอย่างสูงสุดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธเจ้าหลวงแห่งกรุงสยาม และในช่วงเวลานี้เองที่การละเล่นแข่งขันเอาชนะกันของว่าวจุฬากับว่าวปักเป้า ซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นการละเล่นในเชิงกีฬา มีการคิดค้นกฎกติกา มีกรรมการตัดสินให้คะแนน และมีการมอบรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศ ในลักษณะเดียวกับการแข่งขันกีฬาทั่วไป ในยุคสมัยที่การละเล่นแข่งขันว่าวกลายเป็นกีฬายอดนิยมของผู้คนชาวสยาม นับตั้งแต่เจ้านายในราชสำนักไปจนถึงราษฎรในวงกว้างเช่นนี้ ได้ปรากฏนักเล่นว่าวแข่งขันฝีป่านดีอย่างหาตัวจับยาก และมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือในวงการสนามว่าวขึ้นหลายคน และบุคคลหนึ่งซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รู้และเชี่ยวชาญการแข่งขันบังคับว่าวต่อสู้ในอากาศเป็นอย่างดีมากที่สุดคนหนึ่งในเวลานั้นก็คือ พระยาภิรมย์ภักดีหรือนามเดิมว่าบุญรอดเศรษฐบุตร ด้วยความที่พระยาภิรมย์ภักดีได้รับการสอนและฝึกหัดให้เรียนรู้วิธีการเล่นว่าวและทำว่าวตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็กจากบิดาคือพระภิรมย์ภักดีหรือนามเดิมชมเศรษฐบุตร ผู้ได้รับการกล่าวขานในวงการนักเล่นว่าวสมัยนั้นว่า เป็นนักล่อว่าวปักเป้าฝีมือดีที่สุดในสยาม
ชักเริ่มอยากแล้วแหละพี่ไอซ์เนี่ย
พี่จอยพี่ไอซ์ก็จะเริ่มจะอยากแล้วล่ะ
เริ่มอยากชักแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปชักว่าวกันดีกว่านะคะว่าไปดูบรรยากาศกันว่าเราสองคนเนี่ยฝีมือการชักจะเป็นยังไงบ้าง
อากาศกำลังดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าป๊า
ตามไปเลยค่ะ
<laughs>
ด้านนี้เลยค่ะถึงแล้วค่ะที่หมายของเราบ้านไร่ปีดารีสอร์ทลึกมากค่ะแต่ว่า ยังไงตามไปดูทีนะคะว่ามันจะธรรมชาติแค่ไหน
ไปค่ะ ไปดูกัน
จอยคะหลังจากที่เราแอบพักผ่อนกันมาหนึ่งคืนหลับสบายไหมคะ
ไม่อยากจะบอกว่าสบายมากเมื่อเช้านี้ไม่อยากตื่นเลยจริงๆ
งั้นผู้ชมคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักพี่ปานและพี่นนท์เจ้าของรีสอร์ทป่าละอูกันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะก่อนอื่นอยากให้พี่ปากับพี่นนท์เนี่ยแนะนำนิดนึงในส่วนของตัวรีสอร์ทตรงนี้ว่าเป็นความเป็นมายังไงอะคะพี่
พี่ก่อน ทำไมถึงใช้คำว่าบ้านไร่ปีดาด้วย
อ๋อก็คือ
อือหือ
เราอยากให้บ้านที่นี่มันเป็นของส่วนรวม เราเลยใช้นามสกุลมาเป็นชื่อของรีสอร์ท
อือหือ
นะจะเรียกว่ารีสอร์ทก็คงไม่ได้ เพราะว่าทำเล็กๆ เอากึ่งโฮมสเตย์แล้วกันเป็นที่พักกึ่งโฮมสเตย์
อือหือ
ง่ายๆ แบบธรรมชาติ
แล้วคำว่าป่าละอูนี่ได้ข่าวว่าเป็นภาษากะเหรี่ยงด้วยใช่ไหมคะแปลว่าอะไรเอ่ย
ใช่ครับคำว่าละอูก็คือ ต้นไผ่
อือหือ
ป่าละอูก็คือป่าไผ่เป็นภาษากะเหรี่ยง สมัยก่อนที่นี่จะมีต้นไผ่เยอะมาก
อือหือ
เขาก็เลยเรียกกันว่าป่าละอู
แล้วในส่วนของกรุ๊ปทัวร์ล่ะคะไม่ทราบว่ารองรับจุจำนวนคนได้เท่าไหร่เอ่ย
อือหือ
คือตอนนี้บ้านพักเรายังมีจำนวนน้อยค่ะเราก็ถ้าเป็นเต็นท์เนี่ยถ้ามีเต็นท์มาด้วย ก็น่าจะได้สัก100-200
อือหือ
คนได้
100-200 คนเลยเหรอ
ได้ครับลานกลางเต็นท์เรามีค่อนข้างเยอะ
โทษนะคะพื้นที่ทั้งหมดในรีสอร์ทนี่กี่ไร่นะคะ
ทั้งหมด27 ไร่ครับแต่ว่าเราจะทำเป็นบริเวณที่พักเนี่ยก็คงไม่เกินสัก
27 ไร่
5-6 ไร่พอที่เหลือก็จะเป็นพวกสวนเกษตร เป็นสวนไม้ป่าบ้าง
อืม
นะปลูกพืชผักผลไม้
ใช่ใช่เพราะเมื่อคืนพี่ปานทำกับข้าวให้เรากินก็ของปลูกเองทั้งนั้น
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะติดใจอยากจะกลับมาพักผ่อนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่จอยคะเดี๋ยวอยากทราบส่วนไหนอีกบ้างไหมคะว่าเราอยากมีความรู้เพิ่มเติมตรงไหนอีกบ้าง
อืม
เห็นแอบพี่ไอซ์แอบเห็นพี่จอยไปกับพี่นนท์ไปแอบเก็บผักอะไรนะ
จริงๆถ้าในส่วน อ๋อไปเก็บเขาเรียกว่าเป็นผักกูดค่ะก็คือเก็บอยู่ตรงเนี้ยตรงริมน้ำตกตรงเนี้ยตอนเช้าเช้า
เป็นธรรมชาติ ด้านท้ายของด้านหลังเนี่ยค่ะ
เพราะพี่นนท์เขาแนะนำซึ่งเราถ้าอยู่เมืองกรุงเราจะไม่รู้จักจริงๆแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่คือว่าเราได้รู้จักว่ามันเป็นอะไรยังไงแบบของหากินยากค่ะแล้วอร่อยด้วย
เยี่ยมทุกเมนูเลยค่ะ
ใช
แม่ครัวหัวป่าหัวแบบเด็ดมากทุกเมนูค่ะ
่ อือหือสุดยอด
บางอย่างนี่คือในกรุงเทพหากินไม่ได้จริงๆค่ะท่านผู้ชม
อือหือ
แล้วปกติเนี่ยค่ะเห็น ทราบข่าวมาว่าให้มาพักศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วทีนี้ถ้าคนที่สนใจวันธรรมดาล่ะคะมาพักได้ไหมคะ
ครับมาพักได้ฮะคือวันธรรมดาก็จะมีน้องเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ต้องจองล่วงหน้าใช่ไหมคะมีเจ้าหน้าที่ดูแล
ครับจองล่วงหน้า
มันนัด
อยู่
ครับแล้วก็ มันจะ ลำบากนิดนึงคือวันธรรมดาจะไม่มีอาหารต้องเตรียมมาทำเอง
อ๋อจะไม่ได้ชิมฝีมือของพี่ปานค่ะ
เพราะเรายังมีธุรกิจต้องทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อปกติพี่
ครับ
นนท์ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ แต่ถ้ามาศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีอาหารทานเราบริการ
งั้นถ้าอย่างนั้นถ้าคุณผู้ชมอยากชิมฝีมือพี่ปานนี่ต้องมาศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็คือทางรีสอร์ทก็ต้อนรับเหมือนกันแต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ได้ชิมฝีมือ
ครับ
ใช่ของพี่ปานโดยตรง
แม่ครัวของเรา
ครับ
อืม
แต่ถ้า
งั้นเดี๋ยว
แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกันก็แวะเข้ามาได้ตลอดเวลาเพราะเราไม่เคยปิดฮะตลอดเวลา
อืม
ครับ
เอางี้แล้วกันค่ะก่อน ถึงช่วงสุดท้ายของเราไปเนี่ยอยากให้พี่นนท์ฝากอะไรถึงผู้ที่สนใจอยากจะมาพักที่นี่มั้งคะ
ก็ฝากถึงคนรักธรรมชาตินะครับคือใครที่อยากจะมาสัมผัสธรรมชาติแท้ๆไม่ได้มีการปรุงแต่งมากมาย ก็ถ้าคนรักธรรมชาติชอบความสงบ ก็ผมอยากให้ลองมา
บ้านไร่
เยี่ยมชม
ปีดา
อือฮึ
นะฮะบ้านไร่ปีดาครับ
ขอเบอร์อีกรอบก็ได้ค่ะ
ได้
ครับก็ 0819363758 นะครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้เดี๋ยว จอยกับพี่ไอซ์ขออนุญาตพี่เดินชมรอบๆบริเวณอีกรอบนึงนะคะให้
ขอ
ครับ
ท่านผู้ชม
พาเที่ยว
ยินดีครับ
ดูแล้วกันนะคะ
ได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับ
โอเค
ได้พี่
งั้นเดี๋ยวขออนุญาต
วันนี้
เดินไปชม
ลาไป wow ๆกันก่อนละกันนะคะ บ๊ายบาย
คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงว้าวพาชิมวันนี้แล้วนะคะดูจากเมนูบนโต๊ะด้านหน้าของเราคิดดูว่าว้าวขนาดไหนเดี๋ยวยังไงพี่จอยคะให้พี่ปานแนะนำเมนูวันนี้ดีกว่าค่ะ
อือฮึอันนี้นะคะเป็นเมนูแบบว่า wow มากๆนะสำหรับวันนี้เพราะว่าพี่ปานเนี่ยเป็นทั้งเจ้าของรีสอร์ทเองแล้วก็เป็นแม่ครัวลงฝีมือทำเองหมดทุกอย่างเลยทีนี้อยากให้พี่ปานแนะนำอาหารขึ้นชื่อหรืออาหารแนะนำนิดนึงแล้วกันว่าอันไหนเป็นอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
ไหนดีคะ อ่ะเดี๋ยวเอาด้านหน้าก่อนก็ได้ค่ะด้านหน้าสุดด้านนั้นเป็นไก่เลยนะคะพี่ปาน
ลูกค้ามาต้องแนะนำ
ส่วนใหญ่เอาอย่างนี้ดีกว่าลูกค้ามาส่วนใหญ่จะสั่งอะไรเป็น
อันนั้น
อ๋อก็ได้ค่ะ
อย่างแรก
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้นะคะอันนี้เป็นอะไรเอ่ย
นี่ค่ะหัวปีทอดกรอบหัวปีทอดกรอบค่ะ
หัวปลีทอดกรอบ
ใครมาต้องสั่งค่ะแล้วก็ซ้ำด้วย
อันนี้มีงาด้วยใช่ไหมคะงาดำ
มีค่ะงาดำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
หน้าตาดีมากอยากจะบอกว่า
เพื่อสุขภาพจริงค่ะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มจะรสชาติแบบไหนนะคะ
ค่ะ โหเปรี้ยวหวาน ค่ะเปรี้ยวหวาน
อยากจะบอกว่าน้ำลายไหลค่ะท่านผู้ชม
ท้องเริ่มแล้วค่ะอ่ะ
แล้วจานต่อไปมีอะไรที่แนะนำอีกคะ
นี่ค่ะอัน
อันนี้อะไรคะ
อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
นี้สุดยอดเลยผักทุกชนิดนี่ปลูกเองไร้สาร
โอ้
Amazing ค่ะท่านผู้ชม
Amazing ว้าวอีกแล้วค่ะ
แม้กระทั่งสลัดที่ตลาดนะคะ
อือฮะ
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองทุกอย่างค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชม
อันนี้น้ำพริกอะไรนะคะพี่ปาน
สวน น้ำพริกปลาดุกย่างค่ะ
โอ
น้ำพริกปลาดุกย่าง
้
ค่ะอันนี้
อันนี้เป็น
อันนี้
ก็ติดอ่ะลูกค้าติดค่ะ
เราขอชูลง เดี๋ยวเราช่วยกันยก
ขอชูโรงนิดนึงอัน
ค่ะ
เห็นไหมคะ
นี้ปลานิลทอดตะไคร้
ค่ะ
ตัวใหญ่มากๆค่ะ
อันนี้เราเอาจากในแม่น้ำน้ำตกของรีสอร์ทเลยค่ะ
เมื่อวันนี้ดิฉันไปไหว้มาพี่จอย
ขอไม่ใช่
พี่ไอซ์ไปไหว้มาแล้ว
ไม่ใช่นะคะ
ตกมาเองเลยค่ะ
ตายหมดแล้วมั้ง
แล้วเมนูต่อไปล่ะคะ
แล้วอื่นมีอะไรบ้างคะพี่ปาน
ค่ะอันนี้ก็เด็ดค่ะเพราะว่า
เสิร์ฟพร้อมกันค่ะท่านผู้ชม
เป็นอะไรอ่ะ เป็นป่าใช่ไหมก็ต้องแกงป่าไก่บ้าน
แกงป่า
อยู่ในป่าต้องกิน
เสิร์ฟพร้อมกับอะไรนะคะ
เสิร์ฟคู่กับไข่เจียวฟูไข่ฟูค่ะ
แกงป่าค่ะ
อุ๊ยอันนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ไข่
มันจะได้ไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ด
นะคะ อันนี้สำหรับตัวไอเองว้าวอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะพี่ไอซ์มัน Amazing มากเราไม่เคยจริงๆไม่เคยเห็นจริง
ค่ะ
ทีนี้หน้าตาน่าทานแบบไทยๆเหมือน
คืออะไรคะพี่
อัน
กันนะคะพี่ปาน
ปาน
นี้เป็นในห่อหมกขนมครก
ห่อหมกขนมครก
เนื้อปลากายค่ะ
เนื้อปลากายด้วยใช่ไหมคะเหลืออีก2อย่างค่ะพี่
เนื้อปลากาย
สองอย่างอะไร
ปาน
สองอย่างนี้เป็นผักอะไรเอ่ย
ดีอ่ะ อันนั้นพระเอกอันนั้นพระเอก
พระเอกเลย
พระเอกคืออะไรนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
นั้นถ้าพระเอกต้องอยู่คู่กับหนูค่ะเพราะหนูเป็นนางเอกพี่
ไอ้ขอ อนุญาตท่านผู้ชม
อันนี้เดี๋ยวตอนเช้าเดินเก็บเองใช่ไหม
อ๋อใช่ค่ะพี่
สาวๆ ผักหวานค่ะ
เก็บเองกับมือค่ะ
ผักหวานหรือผักกูดใช่ไหมคะ
ผักหวานบ้านค่ะ
ผักหวาน
ผักหวาน
ผักกูด
บ้าน
บ้าน
ไม่ใช่ผักกูดมันจะเป็น
อ๋อไม่ใช่ผักกูด
เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้พระเอกของที่นี่นะคะ
ที่นี่เลยค่ะ
เก็บเองนะข้างน้ำตกเลยข้างน้ำตก
ทีนี้เมนูสุดท้ายแล้วค่ะท่านผู้
สุดท้ายคือ
อันนี้ต้มโค้งค่ะต้มโค้ง
ชม อ๋อต้ม
อันนี้
ปลากรอบ
โค้งอะไรคะ
ต้มโค้งปลากรอบอือหือ
ปลาเนื้ออ่อน
ตายแล้ววันนี้เมนูเยอะ
พี่ปานเหนื่อยไหมคะเนี่ยทำกับข้าวหมดเลยทุกอย่าง
ดู เหงื่อซะก่อน
ใช่น่ากินมากคุณผู้ชม
น่าทานมากค่ะ
ค่ะ
ทำเองทุกอย่างแล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทเองแล้วก็ลงมือทำให้พวกเรากินเองทุกอย่างเลย
ตั้งอะไรนะเขาบอกเป็น ครูใหญ่ถึงภารโรง
โอ้โหใช่ไหมคะก็คือแบบว่าลงทุกอย่างมันใจค่ะ
โอเคอย่างนี้ไอ้ว่า เดี๋ยวถึงเวลาที่พี่ไอซ์กับพี่จอย จะลองชิมแล้วนี่คะ
ว้าวส่วนตัวค่ะว้าวส่วนตัวขอชิมนิดนึงฝีมือเจ้าของรีสอร์ทเป็นยังไงบ้าง
ว้าวส่วนตัว ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ท้องพี่ไอซ์และพี่จอยเริ่ม
มากค่ะตอนนี้อยากกินมากน้ำลายไหลมากสำหรับอาหารมื้อนี้แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปานมากขอบคุณมากค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ลงมือทำให้เรากินเต็มฝีมือเลยถ้าไงวันนี้ขอไปว้าวส่วนตัว
ยินดีค่ะ
แอบไปว้าวค่ะแอบไปว้าว
กันสองคนกับพี่ไอซ์นะคะขอชิมหมดนี้ก่อนไม่รู้จะกินเสร็จกี่โมงนะคะ
ห่อกลับบ้าน
ไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวห่อกลับบ้านไปกินด้วย
ขออนุญาตก่อนนะคะขออนุญาตก่อนค่ะ พี่จอยพี่ไอเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเพราะว่าทริปแบบเด็ดทั้งทริปเลยทั้งกินทั้งพักทั้งเที่ยวแล้วพี่จอยอ่ะ
พี่จอยก็จะบอกพี่จอยเหนื่อยเหมือนกันสำหรับทริปนี้นี่แบบว่าตลอนทัวร์มากๆแต่ก่อนอื่นไปนี่เราจะได้ไปหาทริปใหม่ๆเนี่ยพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันแต่ก่อนอื่นยังไงเดี๋ยววันนี้
เราต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่แนะนำสถานที่เที่ยวคือ งานว่าวนานาชาติและอีกที่ที่ไหนนะคะพี่จอย
ต้องขอบคุณนะคะเจ้าของไร่ปีดานะคะสำหรับพี่นนท์แล้วก็พี่ปานนะคะที่อำนวยความสะดวกให้เราดูแลสถานที่ทุกๆด้านเป็นอย่างดีแต่นี้พร้อมหรือยัง
ในทุกๆด้าน พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหาทริปใหม่ๆที่ใหม่ๆให้ท่านผู้ชมไปเที่ยวไปดูในคราวหน้ากันดีกว่าสำหรับวันนี้พี่จอยแล้วก็พี่ไอซ์ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ว้าวว้าวว้าวตามมาเลย
ลุย
Piece by piece, I
I still feel you beneath my skin. I am tempted to throw my senses in, 'cause it's easier to fly than to face another night of southern sun. And your love is all around. In the end, you set me free.